สวัสดีครับ หัวข้อปลายเดือนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์สุดมหัศจรรย์ด้วย iMovie นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการ โชว์การ demo นะครับว่า ไอตัว iMovie เนี่ยที่อยู่บน iOS เนี่ย มันมีฟีเจอร์เด็ดๆอะไรบ้างนะครับ ในคลิปเนี่ยก็ในซีดเนี่ยเขาจะยกตัวอย่างของตัว Magic Movie นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดตัวแอป iMovie เนี่ยได้จาก App Store เลยครับใน iPhone หรือ iPad ได้เลยนะครับ เราก็ search iMovie ถ้าเรามีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับทำการเปิดตัว iMovie ขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือ Start New Project ตรงนี้เนี่ยจะเห็นคำว่า Magic Movie นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสร้าง หนังหรือคลิปต่างๆเนี่ยให้ง่ายยิ่งขึ้น ช่วยอำนวยความสะดวกเรามากขึ้นนะครับ เป็นโหมดใหม่ก็คือโหมด Magic นี่เอง ลองกลับมาดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรากดตัว Magic Movie เข้ามาเนี่ยเราก็ไปที่วิดีโอนะครับ หรืออยากจะ add รูปภาพก็ได้ ให้เราทดลอง เพิ่มไฟล์วิดีโอ หลายๆไฟล์ดู นะฮะ ผมลองทำเยอะๆเลย ตรงนี้เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกด้านล่างครับ Create Magic Movie รอสักครู่หนึ่งให้มันดาวน์โหลดตัว media เข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะแบ่งเป็นซีนแต่ละคลิปที่ผมมีนะครับ ที่ผม add เข้ามาเนี่ยแบ่งเป็นซีนต่างๆนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถลองกด play เล่นดูก่อนได้ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี layout พิเศษนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ทีนี้ลองมาดูด้านบนครับ ตัว Magic Movie ข้างบนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เราเลือกสไตล์เป็นแบบไหนนะครับ เราลองกดเลือกดู การเลือกเนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในแอปพลิเคชันของเครื่องด้วยนะครับ ให้เราลองเลือกสไตล์ดูก่อน เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลด all เลยนะครับ จะได้เก็บไว้ใช้ ก็จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราเลือกตัว สไตล์ไหนเนี่ย ตัววิดีโอที่เป็น preview ด้านบนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสไตล์ตามเราด้วย ให้เราเห็นว่าตัวอย่างตัวสไตล์ที่เราเลือกเนี่ย มันจะหน้าตาออกมาประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเอา ตัวนี้ละกันสีส้มๆ ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกไฟล์วิดีโอเลือกไฟล์เพลงเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ถ้าเรามีเพลงอยู่ใน playlist อยู่แล้ว พอดีผมไม่มีนะครับ ผมใช้ Apple Music อย่างเดียว ถ้างั้นเราลองเลือกใน Soundtrack ที่เขามีให้ก็ได้ครับ พอเวลาที่เรากดเลือกเนี่ย มันก็จะมีเสียงดนตรีให้เราลองฟังดูด้วยได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเอาอันนี้ละกันเป็นเพลง Soundtrack Modern นะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น ทีนี้เดี๋ยวลองดูว่าเสียงจะเข้าไปในคลิปหรือเปล่าครับ โอเค ทีนี้ถัดไปเนี่ย เวลาที่ เราอยากจะ เปลี่ยน track นะครับ เปลี่ยนซีนต่างๆเนี่ย เราสามารถกดค้างที่คลิปวิดีโอนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเปลี่ยนได้ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย เราสามารถทำกรุ๊ปได้ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็คือลากคลิปวิดีโอเนี่ยไปรวมกันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการ create group แล้วก็บอกว่าในกรุ๊ปเนี่ยมันมีคลิปวิดีโออยู่กี่คลิปนะครับ สมมติเป็นกรุ๊ปที่เกี่ยวข้องเนี่ย ผมก็จะลากมารวมกันเลย มันจะได้เป็นซีนที่ต่อเนื่องร่วมกันนะครับ ตรงนี้ลากเพิ่มมาได้เรื่อยๆครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับรถ ผมก็จะรวมกันเลย 5 คลิป เกี่ยวกับรถ กรุ๊ปนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 5 คลิปด้วยกัน อย่างกรุ๊ปนี้ก็จะมี 2 คลิป ผมอยากจะให้กรุ๊ป 5 คลิปเนี่ยเลื่อนขึ้นมาด้านบน ผมก็เลื่อนทั้งกรุ๊ปได้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลย ต่อจากคลิปวิดีโอที่เป็นป่านะฮะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่ เราอยากจะ edit ตัวซีนหนึ่งเนี่ย เราก็กดที่รูปดินสอครับ เลือกคลิปวิดีโอแล้วกดที่รูปดินสอ แล้วก็กด edit คลิปได้ เราสามารถเลือก trim นะครับ เลือก trim เพื่อจะตัดให้คลิปเนี่ย มันมีความสั้นลง หรือปรับเพิ่มความยาว อันนี้ก็คือต้องไม่ยาวเกินกว่าคลิป original นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้เรายังสามารถ เลือกเพิ่ม title เพิ่มตัวอักษร เพิ่ม title เข้าไปได้ด้วย แยกต่างหาก ตรงนี้นะฮะ เพิ่มเสียงเพลงได้อีกเช่นกัน เลือก sound ได้อีก ไม่อยากให้ sound ของซีนเนี่ยเหมือนกับ sound ที่อยู่ด้านนอกที่ผมเลือกในคลิปแรกนะครับ ผมก็จะเลือกอันหนึ่ง กดบวกเข้าไปครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น มันก็จะมีเสียงเพลงเฉพาะซีนนี้นั่นเอง เราสามารถกดลองดูได้ โอเค ทีนี้หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้เราย้อนกลับไป มีตรงนี้ครับตรง Cinematic นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่เป็น Cinematic Mode เนี่ย พอดีว่าผมไม่มีคลิปตัวอย่างนะครับ ก็คือคลิปที่เป็น Cinematic Mode เนี่ย เราสามารถมาเลือกซีนนี้ได้ ก็คือ เราเลือกเสร็จแล้ว มันจะมี Cinematic โผล่เข้ามา สักครู่ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าซีนที่มี Cinematic เนี่ย มันก็จะสามารถ edit Cinematic ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็ให้เราลองทำดูให้เหมาะกับความต้องการ แล้วก็ลอง preview ดูได้นะครับ เล่นดูได้ โอเค ทีนี้พอเราย้อนกลับไปเนี่ย เราก็ ทำการทำคลิปของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดที่ลูกศรแชร์ที่มุมขวาบนครับ เพื่อที่จะ สร้างเป็นคลิปวิดีโอใหม่ เราสามารถ AirDrop ไปยังเครื่องเพื่อน หรือว่าส่งไปยังแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AirDrop หรือว่าเราอยากจะเซฟวิดีโอเนี่ยลงไปที่ตัว Library ของเครื่องก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดเป็นเซฟวิดีโอนะครับ มันก็จะทำการ Export ตัว Movie ที่เราทำการ Edit เนี่ยออกมานะครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่ง โอเค ทีนี้ ในกรณีที่ เราอยากจะ เปลี่ยนขนาดของวิดีโอนะครับ ไม่ให้เป็นค่าดั้งเดิม เราสามารถกดที่ลูกศรแชร์ที่เดิมครับ ก่อนที่เราจะเซฟวิดีโอเนี่ย ให้เราเลือกเป็น option นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากจะเลือกว่าให้เป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นโปรเจกต์ก็ได้ แล้วก็เลือกความละเอียดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สูงสุดของผมเนี่ยจะอยู่แค่ 1080p นะครับ ที่เป็น Full HD แล้วก็เปิดเป็น HDR ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิดีโอที่เราถ่ายหรือวิดีโอที่เรา add เข้าไปด้วยนะครับ ว่ามีความละเอียดขนาดไหนนะครับผมเอาเป็น Full HD อย่างนี้นะครับ ก็กดเสร็จสิ้น เสร็จแล้วผมก็กดเซฟวิดีโออีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเราก็ไปดูคลิปวิดีโอที่เราเซฟเนี่ยได้จาก ใน library ของเครื่องเรานะครับ แล้วก็ โปรเจกต์ที่เป็น Magic Movie เนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในแอป iMovie ด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่ อยากจะ present ให้ลูกค้าได้รับทราบถึงตัว iMovie ที่อยู่บน iOS นั่นเองนะครับ ว่ามันใช้งานได้ง่ายขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ